วันที่น้องหายเนี่ย ลุงกับป้า ไม่รู้เลยว่าน้องไปกับใครหรือที่ไหนยังไงนะครับคนที่ รู้ ดีที่สุด ก็คือพี่สาวของน้องเองซึ่งอยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย นะครับ ลุงก็ตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำเหมือนกันว่าลุงกับป้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ในคดีนี้
ตำรวจวางกรอบการทำงานยังไง เบื้องต้น เราก็คิดถึงหลัก logic ธรรมดา คนที่จะไป ถึงตัวเด็กหรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป ข้อแรก เวลาวันเวลา ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหม ง่ายๆเบสิก เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง เราสอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ยเราก็จะเห็น ว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน จากการพูดคุยกับญาติพ่อแม่พี่สาว เขาก็บอกว่าน้องเนี่ย ปกติแล้วไม่ยอมให้ใครอุ้มไม่ไปไหนกับใคร อันนี้ผมไม่ทราบว่าจะเชื่อถือได้ไหมนะแต่ความในส่วนตัวผมมีความคิดอยู่ในใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ที่ผมถามตั้งเป็นประเด็นคำถาม กับ พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ แยกให้ชัดเจนว่าข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ เราได้รับการยืนยันจากญาติพี่น้องว่าน้องเนี่ย ไม่ไปไหนกับใครที่แปลกหน้า ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้ เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง ไม่ร้อง คนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ เราเชื่อจาก ตรรกะว่าเขาต้องรู้จักภูเขานั้น แล้ว อันสุดท้าย สิ่งที่เราทำนะครับ เราทำงานจากใกล้ไปหาไกล เราดูเราตรวจสอบเราพูดคุยเราซักถามบางครั้งเราตรวจค้นด้วย เราถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเชื่อว่าเขาไม่ได้ตายเอง เอาแค่ตรงนั้นก่อน
ครับเบื้องต้นนี้คาดว่าเสียชีวิตเนี่ยครับจงใจหรือว่าพลาดฮะสำหรับคนร้ายตามคาดการณ์ของตำรวจฮะ
คงไม่ตอบคำถามนี้นะครับ เอาเป็นว่าเขาจะจงใจไม่จงใจก็ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้